คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ ฐานะทางบ้าน หน้าตาทางสังคมนั้น ไม่ได้บ่งบอกว่าคนนั้นเป็นคนดี คนร่ำรวย หรือคนยากจน ต่างก็เป็นคนเหมือนเหมือนกัน แสงอาทิตย์ยามเช้า สาดส่องลงบนเรือนไทยหลังใหญ่ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง หลังคาทรงไทย ประดับด้วยปัญญาสีทองอร่าม ยามสายลมพัดผ่านโชยมา จะได้กลิ่นหอมของดอกไม้ป่า และกลิ่นหอมหวานของน้ำตาลปี๊บ ที่กำลังเคี่ยว อยู่ในโรงงานน้ำปลาร้าหลังใหญ่ กลิ่นหอมของน้ำปลาร้า คั่วหอมฟุ้งกระจายไป ทั่วบริเวณ กลิ่นหอมเหล่านี้คือเอกลักษณ์ของตระกูลวิมูลธนา ที่สืบทอดสูตรน้ำปลาร้าโบราณ มาหลายชั่วอายุคน ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ร่ำรวย ด้วยธุรกิจน้ำปลาร้าที่มีชื่อเสียงโด่งดัง พ่อขุนและแม่แจ่มผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว มีลูกชายสองคน คือ กัน บุตรชายคนโตที่สุขุมรอบคอบ และนนท์บุตรชายคนเล็กที่ร่าเริงแจ่มใส นอกจากกันและนนท์แล้ว ตระกูลวิมูลธนา ยังมีคุณยายเผาที่เป็นย่าของกันและนนท์ ซึ่งเป็นผู้สืบทอดสูตรน้ำปลาร้าโบราณ มาจากบรรพบุรุษ คุณยายเผาเป็นผู้หญิงใจดี มีความรู้เรื่องสมุนไพร และอาหารพื้นเมืองมากมาย เธอเป็นที่รักของคนในบ้านและคนในหมู่บ้าน กันถูกพ่อแม่บังคับให้คบหาดูใจกับชบา หญิงสาวที่เป็นลูกสาวของเพื่อนแม่แจ่ม ครอบครัวของเธอนั้นเป็นตระกูลดังที่มีฐานะมั่นคง ชบาเป็นผู้หญิงที่สวยและฉลาด แต่ก็มีนิสัยที่เอาแต่ใจและชอบอวดรวย ชีวิตของเธอก็ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่คุณยายเผาไม่เห็นด้วยกับการทำแบบนี้ของพ่อคุณและแม่แจ่ม เพราะเห็นว่าชบาเป็นคนไม่เหมาะสมกับครอบครัว แม่แจ่มให้เหตุผลว่าให้เด็กๆเขาได้ทำความรู้จักกัน ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ให้เป็นเรื่องของเด็กๆเขาไป ชบาเธอมักจะซื้อของฝากสวยๆ มาฝากพ่อคุณและแม่แจ่มอยู่เป็นประจำ ทำให้แม่แจ่มนั้นถูกอกถูกใจชบาเป็นอย่างมาก และอยากจะได้ชบามาเป็นสะใภ้ในบ้าน แต่กันนั้นมีท่าทีไม่ค่อยชอบชบาเท่าไหร่ แต่เขาก็ไม่ได้ขัดใจแม่ของเขา เขาจึงต้องทำตามที่แม่เขาบอก พาชบาไปเที่ยว พาไปกินข้าวบ้าง แต่กันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับชบามากกว่าพี่น้องเลย แต่แล้ววันหนึ่ง กันก็ได้พบกับมะลิ หญิงสาวชาวบ้าน ผู้เรียบง่าย และมีจิตใจดี มะลิมาทำงานเป็นคนงานในโรงงานน้ำปลาร้า ด้วยความบังเอิญที่ได้พบกันบ่อยครั้ง กันก็เริ่มรู้สึกดีๆ ให้กับมะลิขึ้นมา มะลิเองก็รู้สึกดีกับกัน แต่เธอนั้นก็ไม่อยากคิดไปไกล เพราะมันคงเป็นไปไม่ได้ เธอกับเขามันต่างกันเกินไป แต่นานวันเข้า กันก็เริ่มรู้ใจตัวเอง ว่าตัวเองรักมะลิ หญิงสาวชาวบ้านคนนี้ เขาจึงตัดสินใจ ขอคบหากับมะลิ มะลิลังเล และยังไม่ให้คำตอบกัน หลายวันผ่านไป กันก็เริ่มกระวนกระวาย คิดไปต่างๆนานา ว่าเพราะอะไร มะลิถึงไม่ตอบตกลงคบกับตน ทำให้คุณยายเผา เริ่มสังเกตเห็นอาการกัน หลานชายดูแปลกไป กัน กันเอ้ย แกเป็นอะไรของแก เดินไปเดินมา อย่าเวียนหัวไปหมดแล้วนะ ยายเผาพูดขึ้น ในขณะที่เอามือกุมศีรษะ ย่าครับ ทำไมผู้หญิงถึงเข้าใจอะไรยากจังครับ กันพูดกับยายเผา พร้อมนั่งลงข้างๆ ไหนเล่าให้ยายฟังสิ ยายเผาพูด และยิ้มอย่างเอ็นดู คือ คือผมน่ะ ไปสารภาพรักกับมะลิ แต่เขายังไม่ตอบตกลงเลยครับย่า ผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรไม่ถูกใจเขาหรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องของชบา ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกับชบาเลยนะครับย่า กันพูดด้วยใบหน้าที่กำลังครุ่นคิด ย่าว่าคงต้องให้เวลาหนูมะลิเขาสักพักนะ เขาอาจจะมีเหตุผลของเขา เดี๋ยวย่าจะหาวิธีช่วยอีกแรงนะ ยายเผาพูดและมองหน้าหลานชาย ที่จริงแล้ว ยายเผาก็รักและเอ็นดูมะลิเช่นกัน เพราะมะลินั้นก็เป็นหลานของยายพา ซึ่งก็เป็นเพื่อนของยายเผา ตั้งแต่สมัยยังสาว ยายเผายังเป็นคนพามะลิ เข้ามาทำงานในโรงงานน้ำปลาร้าแห่งนี้ด้วย ไม่นานยายเผาก็คิดวางแผน แกล้งทำเป็นไม่สบาย และให้คนงานไปเรียกมะลิมาดูแล จึงทำให้กัน หลานชายได้มีโอกาส พูดคุยกับมะลิ และเขาได้สารภาพรักอีกครั้ง และครั้งนี้เขาดูจริงจังกว่าครั้งก่อน มะลิจึงยอมตกลงคบหาดูใจกับกัน ท่ามกลางการรู้เห็นเป็นใจของยายเพลา ความรักของกันและมะลิทำให้แม่แจ่มไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง แม่แจ่มเห็นว่า มะลิเป็นเพียงแค่คนงานบ้านนอก ธรรมดาธรรมดา ไม่คู่ควรกับลูกชายคนโตของเธอ แม่แจ่มจึงพยายามทุกวิถีทาง ที่จะขัดขวางความรักของทั้งสอง ด้วยการกลั่นแกล้งมะลิ และใส่ร้ายป้ายสีให้มะลิเสียชื่อเสียง ชบาเองก็ไม่พอใจที่กันไปหลงรักคนงานบ้านนอกอย่างมะลิ เธอจึงร่วมมือกับแม่แจ่ม ในการกลั่นแกล้งมะลิ ชบาไม่เพียงแต่กลั่นแกล้งมะลิเท่านั้น เธอยังพยายามที่จะทำลายธุรกิจ น้ำปลาร้าของครอบครัววิมูลธนา โดยการใส่สารเคมีลงไป ในน้ำปลาร้าเพื่อให้เสียชื่อเสียง ชบาหวังว่าถ้าธุรกิจของครอบครัวกันล้มเหลว กันจะต้องกลับมาพึ่งพาเธอ แม้จะถูกกลั่นแกล้ง และใส่ร้ายป้ายสี แต่ก็ไม่มีสิ่งใด มาทำลายความดีของมะลิได้ มะลิยังเป็นคนดี มีน้ำใจ และอดทนต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เธอยังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้ทุกคนในบ้าน ต่างก็หลงรักในตัวเธอ โดยเฉพาะนนท์น้องชายของกัน ที่มักจะเข้าข้างมะลิอยู่เสมอ ทำให้กันนั้นเกิดอาการหึงหวงขึ้นมา นนท์เองก็ชอบมาหยอกล้อพี่ชายของเขา อยู่เป็นประจำ ส่วนมะลินั้นก็รักและเอ็นดูนนท์แบบน้องชาย เพราะนนท์นั้นมีนิสัยร่าเริง เข้ากับคนได้ง่าย มะลิไม่เพียงแต่เป็นคนงานที่เก่ง เธอยังเป็นคนที่ยายเผานั้นไว้ใจ และเธอก็ยังมีความรู้เรื่องสมุนไพร และการปรุงอาหารพื้นเมือง จากยายเผาอีกด้วย มะลิใช้ความรู้เหล่านี้ ในการพัฒนาสูตรน้ำปลาร้า สูตรใหม่ๆ ที่มีรสชาติอร่อย และเป็นที่รู้จักของผู้บริโภคมากขึ้น วันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ในโรงงานน้ำปลาร้า เมื่อน้ำปลาร้าที่ชบา ใส่สารเคมีเข้าไป เริ่มออกสู่ตลาด ผู้บริโภคจำนวนมาก เริ่มป่วยและเข้าโรงพยาบาล ตำรวจจึงเข้ามาสืบสวน หาตัวคนกระทำผิด และในที่สุด ก็พบหลักฐานที่ชี้ว่า ชบานั้นเป็นคนลงมือทำ ชบาเมื่อรู้ว่าทุกคนในบ้านรู้ความจริงแล้ว เธอจึงคิดจะหลบหนี แต่ในระหว่างนั้นเอง มะลิและกันก็ตามตัวจนทัน ทำให้ชบานั้นหนีไปไหนไม่ได้ ชบาเธอทำแบบนั้นได้ยังไงกัน ทั้งที่พ่อแม่เราก็เป็นเพื่อนกันมา ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะเลวได้ขนาดนี้ กันพูดด้วยสายตาโกรธแค้นและเย็นชา เพราะพี่ พี่นั่นแหละพี่กัน ถ้าพี่รักชบาสักนิด ไม่ไปรักอีผู้หญิงคนนี้ เรื่องนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น ชบาพูดด้วยท่าทีไม่พอใจ เธอมันเลวเองชบา อย่าไปโทษคนอื่น ที่ผ่านมาฉันก็คิดว่าเธอนั้นเป็นพี่เป็นน้องกัน แต่เธอก็มาทำกับครอบครัวของฉันได้ กันพูดจบ ชบาหันหน้ามามองมะลิ พร้อมกำลังจะเดินเข้ามาหาเรื่องมะลิ แต่กันเข้ามาห้ามไว้ทัน อีมะลิ ฉันเกลียดแก ฉันเกลียดแก เพราะแกคนเดียวทำให้ฉันต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ชบาพูดด้วยสีหน้าโกรธแค้นสุดๆ ชบาเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา ความจริงที่ว่าชบาเป็นคนเจ้าเล่ห์และตอแหล เธอทำได้ทุกอย่าง แม้แต่หักหลังและทำลายคนอื่น เพื่อให้ได้ในสิ่งที่เธอต้องการ ทำให้ทุกคนในบ้านของชบาเองผิดหวังในตัวเธออย่างมาก และพ่อคุณแม่แจ่มเองก็รู้สึกผิดหวังในตัวชบาเช่นกัน เพราะทั้งสองคนนั้นรักและเอ็นดูชบา แต่ชบากลับทำแบบนั้นกับพวกเขาได้ลงคอ ส่วนมะลิก็ได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นคนดีและซื่อสัตย์ เธอได้ช่วยแก้ไขปัญหาในโรงงานน้ำปลาร้าจนสำเร็จ หลังจากนั้นชบาก็ถูกจับคุมตัวไป แม่แจ่มรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตนเองได้ทำไปกับมะลิ แม่แจ่มรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตนเองนั้นที่เคยทำร้ายมะลิ เคยรังเกียจมะลิ ที่บ้านของมะลินั้นยากจน เธอจึงขอโทษมะลิ และขอให้มะลิให้อภัย การกระทำของชบาทำให้ครอบครัววิมูลธนาได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญ เกี่ยวกับความซื่อสัตย์ ความร่ำรวยไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต ความดีต่างหากที่ทำให้เรานั้นอยู่ร่วมกันได้ พ่อคุณและแม่แจ่มตัดสินใจให้กันและมะลิได้แต่งงานกันตามที่ทั้งสองคนต้องการ งานแต่งงานของพวกเขาจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นของคนในบ้าน การแต่งงานของกันและมะลิทำให้บ้านของตระกูลวิมูลธนาเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข และมะลิทำให้ธุรกิจน้ำปลาร้าของตระกูลวิมูลธนาเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น มะลิได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงที่คู่ควรกับกัน เธอช่วยกันดูแลธุรกิจน้ำปลาร้า และทำให้ธุรกิจของครอบครัวเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ มะลิยังสอนให้ทุกคนในครอบครัวได้รู้จักคุณค่าของความเรียบง่าย และความสุขที่เกิดจากการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มะลิได้พัฒนาน้ำปลาร้าสูตรใหม่ๆ ออกมาสู่ตลาดมากมาย ทำให้แบรนด์น้ำปลาร้าของครอบครัวเป็นที่รู้จักทั่วประเทศ นอกจากนี้มะลิและกันยังได้เปิดร้านอาหารเล็กๆ ที่เสิร์ฟอาหารไทย รสชาติอร่อย โดยใช้น้ำปลาร้าที่ผลิตเองเป็นส่วนผสมหลัก ร้านอาหารของพวกเขากลายเป็นที่นิยมของชาวไทยและชาวต่างชาติ เรื่องราวของมะลิสอนให้เราได้รู้ว่า ความดีงามจะนำมาซึ่งความสุข ความอดทน และความเมตตาจะชนะทุกสิ่ง และความรักที่แท้จริงจะสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ แม้จะเกิดในครอบครัวที่แตกต่างกัน แต่ทุกคนก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เมื่อมีใจที่เอื้ออาทรต่อกัน